ครับ วันนี้เราจะมาทำ หมูทอดชุบแป้งกันนะครับ อย่างแรกเราจะใช้แป้ง สัก2ช้อน จากนั้นเราก็จะเตรียมหมูไว้ แค่คุณดูไม่ทันก็ไปดูในคลิปต่อไปได้นะคะใน EP เก่าๆ อีกส่วนก็คือไข่ จากนั้นเราก็จะจิ้มไข่ก่อนนะคะ เราก็จะนำหมูมาชุบแป้ง จากนั้นก็จิ้มขึ้น ก็เอามาใส่ไข่ ชุบไข่เลย
จากนั้นก็รอก่อนนะครับ ให้น้ำไข่มันหยุดเสร็จก่อน แค่เหมือนไม่มันหยุดแล้ว เราก็สามารถ เอาไปสาม ห้ามชุบแป้งหลังชุบไข่เสร็จนะครับไม่งั้นมันจะไม่ค่อยกรอบ จากนั้นเราก็จะได้แล้วนะครับ นี่อึ๊บ
เราจะทำชิ้นที่2กันนะคะ ชิ้นนี้จะเล็กมาก ลืมบอกไปนะคะ ต้องจิ้มให้แน่นๆนะครับ ไม่งั้นมันจะหยุด แล้วตอนยกด้วยนะครับ แล้วก็เอาไปจิ้ม จากนั้นเราก็เอาไปชุบแป้งเหมือนเช่นเคย จากนั้นเราก็ได้แล้ว วันนี้นะครับ เมื่อกี้เราเพิ่ง เอาหมูไปชุบแป้งกันนะครับ คราวนี้เราจะมาทอดกัน อย่างแรกใส่น้ำมันไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะคีบหมูใส่นะครับ เดี๋ยวเราให้มันเดือดหน่อยนะครับ ตอนนี้ได้แล้วนะครับ เราจะคีบหมูใส่แล้ว นี่นะครับ แล้วก็จะกลับด้านหมูกันนะครับ จะสุกแล้วจะสุกแล้ว กระทะนี้จะเป็นกระทะที่แข็งแรงมากเลยนะครับ ตอนนี้หมูเราก็จะสุกแล้วนะครับส่วนผมจะตักใส่ตะแกรงก่อนนะ ใช่ไหม ไม่ใช่ ใช่ไหม กี้เราก็นำไปทอดแล้วก็ชุบแป้งทอดกันหมดแล้วนะครับ หมดขั้นตอน ตอนนี้หมูของเราก็สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการชิมกันนะครับ นี่ อร่อย อร่อยมากเลยนะครับ สำหรับวันนี้ ก็จบไปแล้วนะครับ ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย